เดี๋ยว เฮ้ยใครเป็นพิธีกรเฮ้ย ฟังพี่นะฮะอ้าวหน้าแรกนะครับหน้าแรกขอให้
นะ
พี่คชานะครับทำหน้าเล็กปากจูครับถ้าพร้อมแล้ว
ทำหน้าเล็กปากจูเนี่ยผมครอบไว้
พร้อมแล้วนะฮะ1 2 3
อันนี้ออกแนวเหมือน
ชอบ
ปลาดอลลี่อ่ะ แนวเป็นปลาดอลลี่
น่ารักน่ารักนะฮะหน้าต่อไปหน้าต่อไปหน้าต่อไปขอทำหน้าแบ๊วครับผม
อ่ะหน้าแรกผ่านไป 1 2 3
หน้าแบ๊วหน้าแบ๊ว นะฮะ
อ้าวผ่าน
หน้าต่อไปนะครับทำหน้าโรคจิตครับผม
อันนี้
ปกติก็หน้าโรคจิตอยู่แล้ว เหรอ
อ่ะโรคจิตที่สุดนะ1 2 3
โรคจิตดีโอ้เสียงชัตเตอร์สนุกดีเนาะ
ตัวยิกเลย
แหม หน้าปกติเอางี้หน้าสุดท้ายหน้าสุดท้ายนะ
อ๋อที่จะบอก
ครับ
ฮะแฟนๆนะครับคุณผู้ชมตั้งกล้องดีๆนะครับหน้าสุดท้าย
ครับ
เวลาคิดถึงเต๋าทำหน้าไงครับ โอ้ย
เดี๋ยวนะเต๋านี่เขาเหม็นหื่นนะฮะ ขอบคุณมากนะที่แฟนคลับช่วยแก้
สุดยอดมากนะฮะก็ถือว่าน่ารักนะก็แบบ
ครับผม
มีหน้าหลากหลายอารมณ์นะครับไปที่พาดหัวข่าวต่อไปเลยนะพี่
จัดมาครับ
คชาครับนะฮะโอเค
อ่ะ มาเรื่องนี้อ่ะเรื่องอะไรครับคุณพุทธครับ
ให้พี่ชอนดีกว่า
ได้ เรื่องนี้นะฮะกำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่ามีข่าวโคมลอยมาก่อนแล้วว่าคุณคชานะฮะว่า คุณเต๋านะครับตั้งตัวเป็นหัวหน้าทีมเตรียมนะล้มบอลแมตช์ชิงวันเสาร์นี้นี่พูดถึงกีฬาฟุตบอลนั่นเอง
อ้าว
จริง หรือไม่ครับ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงแล้วเหรอ
ถึงผมจะเล่นฟุตบอลไม่เก่งแต่ผมก็ไม่เคยคิดจะล้มบอลนะครับ
เดี๋ยวคุณเล่นใต้โต๊ะใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
คือไอ้เสาร์นี้มัน
อะไรคือล้มบอลอ่ะ
ล้มบอลอะไรเกิดขึ้น
เสาร์นี้ครับเราจะมีเป็นงานกีฬามหาสนุกครับที่พี่น้องพวกเราชาว AF เนี่ยจะไปเล่นกีฬาการไปทำกิจกรรมการเพื่อหาเงินไปทำบุญครับผม
ย่า ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเต๋าเป็นหัวหน้าทีมอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผมเป็นหัวหน้าทีม
อ๋อ
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเพิ่งทะเลาะกันไปเรื่องฟุตบอล
อ๋อ จริงเหรอฮะแล้วล้มบอลอะไรอย่างนี้คือไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับวัดกันที่ฝีมือล้วนๆครับ
สปิริตแรงกล้า
คุณเต๋านี่เขามาOIC นี่เขาบอกว่าเขาเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งศูนย์หน้า
ครับ
นะฮะของคชานี่เล่นตำแหน่งอะไรฮะ
อะไรฮะ อะไรยอดย่านะฮะ
ศูนย์หน้าสะดุดยอด เชียร์เยอะ อะไรนะเราอะ
มันมีหลายตำแหน่งมากอยากเป็นตำแหน่งอะไรดี
ปกติที่ผมเล่นผมจะเล่นเป็น side back ครับ
side back
side back side ยังไงฮะ
เหมือน low back นะฮะ
ไม่ใช่ ไม่รู้ไง
side back side นี่คือข้าง back คือข้าง
ครับ
อ๋อ
หลัง
ผมไม่รู้ผมไม่
ก็คือกองหน้าวิ่งมาผมเตะคว่ำหมดอะครับ
ตอนแรกผมคิดว่าคุณ
ตายแล้วชอบของโหด
เป็นแนว hardcore จะอยู่ด้านหลังด้านข้างคอยเก็บนั่นเอง
ทางนี้
ครับ
อ๋อจริงๆแล้วแบบถ้าขาดตัวนักฟุตบอลสักคนหนึ่งชวนผมมาเล่นได้นะฮะผมเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับผม
เออ เออไม่ได้ประตูอะไรนะฮะประตูหลังใช่ไหมฮะ
หรือ เรียกอย่างหนึ่ง นายทวาร บ้าไม่มีนะฮะเอาแมตช์นี้เกิดขึ้นที่ไหนยังไงครับเผื่อแบบแฟนๆที่ดูอยู่ได้ตามไปเชียร์กัน
จะเกิดขึ้นที่ เมืองทอง
เมืองทอง
ครับผมก็
สนามเมืองทองยูไนเต็ดใช่ไหม
สนามเมืองทองครับจะเป็น
ครับ
ใช่ไงเราพูดถูกแล้วเราพูดผิดตรงไหนเหรอ
ถูกแล้ว
ถูกใช่
เสาร์นี้วันเสาร์นี้ใช่ป่ะ
วันเสาร์นี้ครับผมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยยังไงก็ติดตาม
ก็ดูนะครับว่าพี่คชาจะเตะใครคว่ำบ้าง
นะ เออแต่แน่นอนว่าไม่ล้มบอล
นะครับ ไม่ล้มบอล
ไม่ล้มครับ
ประเด็นนี้ผ่านไปต่อไปเลยครับประเด็นของคุณพุทธครับ
ประเด็นนี้นะครับเราจะปิดในช่วงนี้กันนะครับเพราะว่าวันนี้เราให้พี่คชานะครับถูกใจเจ้เดี๋ยวให้เจ้อยู่ยาวเลยนะฮะ
เออ
พาดหัวข่าวนี้ครับบอกว่า
เออ
คชา
ครับ
ใส่ วิกทรงกะลาครอบเลียนแบบตุ๊กตาเห็ดที่กำลังสะสมจริงหรือไม่ครับผม
ตุ๊กตาเห็ดที่กำลังสะสม
ใส่วิกเลียนแบบตุ๊กตาเห็ดที่กำลังสะสมจริงหรือไม่ ไม่ถอดมันไม่จริงไงครับ ยืนยันว่าไม่จริงครับผม
ไม่จริงนะครับไอ้ตุ๊กตาเห็ดที่กำลังสะสมมันคืออะไรฮะ
ไม่จริงนะ นี่คือ
ไม่ตุ๊กตาเห็ดที่จริงมาจากพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับก็คืออาจจะเห็นแบบคล้ายๆกัน
ไหนพี่ครับ ไม่เห็นมีพี่สักคนเลย เดี๋ยวพูดไม่จบ แหม เราเล่น
เออ
ต่อ
ถึงไหนแล้วนะพี่
อ่ะตุ๊กตาเห็ดที่สะสมพวกพี่แฟนคลับซื้อมาให้
พี่แฟนคลับซื้อมาให้ครับผมก็อาจจะคล้ายกันด้วยความบังเอิญแต่
ครับ
ครับ
ผมขอ confirm ว่าผมไม่ได้ตัดเลียนแบบแน่นอน
อ๋อมีความละม้ายคล้ายคลึงกับคุณในเรื่องของทรงผม
ครับ
ทรงผมนี้ไม่ได้เลียนแบบตุ๊กตาเห็ดแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าเลียนแบบคุณดิวนักร้องนำวง Better Better นะฮะ
เออ
ล้อเล่น
คล้ายๆกัน
ล้อเล่นนะฮะ
อ่ะตัดมาผมว่าก็แอบเข้ากับคุณอยู่
จริงๆแล้วคือชอบสะสมพวกการ์ตูนเห็ดอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะครับ คชาฮะ
ผมเพิ่งมาเริ่มชอบสะสมตอนที่แฟนคลับเขาซื้อให้เนี่ยแหละ
เออมันเหมือนเป็น symbolic เป็นของตัวเองไปละ
ครับ
เออนะฮะก็
นะฮะแล้วแบบจริงๆแล้ว ชอบตัดทรงผมไหนแบบมากที่สุดครับอย่างทรงนี้ชอบไหมฮะหรือถ้าแบบ
ชอบครับผมความจริงผมไม่มีทรงผมที่ตายตัวนะคือแบบมีทรงไหนใหม่ๆมาลองตัดดูก็ได้
นี่ลองตัดดูนะฮะอย่างทรงนี้เป็นทรงล่าสุดที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอแค่ขอเลียนแบบด้วย
เออ ใช่แต่อัลบั้มหน้าเห็นบอกว่าจะทำเป็นทรงเหมือนแบบนี้เลยนะ
ใช่ไหมฮะ
นี่เลยครับแหวกกลางเลย
เอาแหวกกลางเลยปล่อยเครียดนะฮะ
ผมก็คุณอะไรอย่างเงี้ยเลยถัก dreadlock อะไรอย่างเงี้ยเอาไหมฮะ เอาป่ะ
น่าลองนะ
เนอะ
ไม่เคยลอง
น่า
แฟนคลับบอกอย่านะ ขอแบบนี้จะดีกว่านะอ่ะก็ติดตามแล้วกันว่าในซิงเกิลต่อไปอัลบั้มต่อไปทรงผมจะเป็นอะไรบ้างนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยถึงเรื่องเพลงด้วยแล้วก็มีข่าวของคชาที่ข่าวเยอะนานๆมาทีนึงเราเอาให้คุ้มนะฮะเดี๋ยวมีเรื่องแฉคชาด้วยนะครับใครอยากรู้ว่าคชาใส่กางเกงในไซส์อะไรเดี๋ยว
ใช่ครับ รู้เรื่องขนาดนั้นเลย
ไม่มี นะฮะแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราให้คชาพักแป๊บนึงครับมีหนึ่งมิวสิกวิดีโอครับผมจากชินชินวุฒิครับ
เออ
My Bad Habit ครับผม
ใช่ครับช่วงหน้ากลับมาฮะ